การฉีดพ่นทางใบ ผสมปุ๋ย ฮอร์โมน ร่วมกับยากำจัดศัตรูพืชได้หรือไม่ สวัสดีครับวันนี้สวนยายหนูอินเตอร์จะมาพูดเรื่องนี้นะครับ ซึ่งหลายๆคนน่าจะเคยทำรวมถึงตัวผมเอง ก็จะฉีดพ่นทุกครั้งก็จะมีการสมปุ๋ยฮอร์โมนสาหร่ายอะมิโน ร่วมกับยาเชื้อรากำจัดศัตรูพืช คือรวมหลายๆอย่างอยู่ในถังถังเดียวนะครับ ซึ่งทำมาแบบนี้นานแล้ว ด้วยความเคยชินทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ หรือคนอื่นพาทำกันมา ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ได้ทำแบบนี้ หลายคนอาจจะแยก หลายคนอาจจะทำเหมือนกับที่ผมทำ ซึ่งมันเป็นจะว่าดีก็ไม่ดี จะว่าเหมาะสมก็หรือไม่ก็ไม่ใช่ เพราะมันไม่ได้มีงานวิจัยอะไรที่ชัดเจน แล้วก็ชี้ชัดว่ามันดีหรือไม่ดีเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม แต่วันนี้คลิปนี้นะครับ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์สิ่งที่เจอ รวมถึงความรู้ที่ได้ทำทุเรียนแปลงเปอร์เซ็นต์แปลงนี้ ความแตกต่างการผสมกับไม่ผสมหลายตัว ซึ่งคนใหม่ก็สามารถที่จะดูเป็นแนวทางได้ แต่คนที่มีประสบการณ์เก่งๆแล้ว ผสมยาแยกยาแยกกลุ่ม เป็น professional เป็นปราชญ์เรื่องนี้แล้วก็คลิปนี้ผ่านได้เลยนะครับ ผมอยากจะทำคลิปเพื่อที่จะให้เกษตรกรที่ทำเหมือนผมมา แล้วเวลาฉีดพ่นไม่ค่อยเห็นผล แล้วเงินที่ซื้อไป เงินที่เสียไปซื้อปุ๋ยซื้อยาซื้อฮอร์โมนอะไรต่างๆอ่ะ มันคุ้มกันไหมกับการที่เราผสมอะไรหลายอย่างแล้วผลตอบรับ เวลาแยกฉีดกับผสมฉีด มันแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน ผมเองก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงนะครับ ในคลิปที่ทุกคนเห็นก็คือแปลงทุเรียนที่ผมทำกับอาจารย์เป็นแปลงเปอร์เซ็นต์นะครับ มีประมาณสิบกว่าไร่นะครับ เกือบเกือบสี่ร้อยต้น ก็ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหากันยาจะเข้าตุลาเนี่ย ทุกๆครั้งในการฉีดปุ๋ยฮอร์โมนยา เราจะแยกนะครับ ถ้าอาหารทางใบ ปุ๋ยฮอร์โมน อาหารรอง อาหารเสริม ธาตุหลัก เอ็น พี เค หรือแคลเซียมโบรอนสังกะสีอะไรต่างๆพวกเนี้ยจะแยกฉีดต่างหาก ส่วนแมลงนะครับ ยากำจัดแมลงสามารถผสมกับยากำจัดเชื้อราได้ทุกครั้งที่เราฉีดก็จะฉีดแบบนี้ แยกกลุ่มยาอาหารฉีดอีกวันหนึ่ง ส่วนยากำจัดแมลงบวกกับเชื้อรา หรือถ้าไม่มีเชื้อราก็ไม่ได้บวก ก็จะเป็นการกำจัดเชื้อรา กำจัดแมลงโดยเฉพาะ โดยที่ทำแบบนี้ทุกๆครั้ง ไม่เคยผสมปุ๋ยกับกำจัดแมลงเข้าด้วยกันเลยสักครั้ง เพราะว่าในคลิปเนี่ยคือตัวผมเอง และฉีดพ่นยาทุกครั้ง ฉีดพ่นอาหารเสริมทุกครั้งมันเห็นความแตกต่างชัดเจนมาก ถ้าเราฉีดอาหารในจังหวะที่พืชต้องการ เราจะเห็นความแตกต่างแบบชัดเจนมากนะครับ แล้วก็เรื่องของแมลง ฉีดปุ๊บเนี่ยสามารถคุมไปอยู่ได้หลายวัน อาจจะเจ็ดวัน แปดวัน สิบวัน บางอาทิตย์ สิบห้าวันนะครับ บางรอบ คือเราจะฉีดเฉพาะรอบที่สำคัญ ในรอบที่ต้องรักษาใบ หรือถ้าไม่มีก็ไม่ฉีดเลย อันนี้คือจะทำแบบนี้นะครับ แต่ไม่ก็ไม่ได้ฉีดยาบ่อยนะ แต่ต้องแยกกันทุกครั้ง ผมก็เลยรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำไมอาจารย์ถึงแนะนำให้ฉีดแยก อย่าฉีดผสมรวมกัน ผมก็เลยไปศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลดูนะครับ มันมีภาพภาพหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ทุกคนดู ภาพภาพนี้เนี่ยมันจะเป็นตารางธาตุนะครับ ที่เขาจะบอกให้เราเห็นชัดเจนเลยว่า ยาบางตัวสามารถไปด้วยกันได้ ยาบางตัวไม่สามารถไปด้วยกันได้นะครับ เช่นตามรูปสีขาวเนี่ยเขาบอกว่าผสมกันได้นะครับ สีเหลืองไม่มีความจำเป็นที่จะผสมกันเลย แล้วก็สีแดงผสมกันไม่ได้ ยาบางตัวมีฤทธิ์มีกรดมีด่าง ซึ่งมันทำให้อาจจะส่งเสริมกัน หรืออาจจะเสื่อมในบางตัวที่ผสมเข้าไปนะครับ ผมก็เลยไปเจอนะครับ ตารางตัวนี้เข้า แล้วรู้สึกว่าเข้าใจว่าสารเคมีในแต่ละตัวมันไปด้วยกันไม่ได้ ทุกคนน่าจะเคยเห็นนะครับว่า เวลาที่เราผสมยา อย่างแรกเลยนะครับ ที่หลายๆคนน่าจะเจอคือยาตกตะกอน แล้วก็ถ้าผสมหลายตัวมาก ก็จะเป็นวุ้น เป็นวุ้นตกตะกอน ยาแยกชั้น หรือเป็นคราบน้ำมัน ทุกคนที่ผสมยาหลายตัวน่าจะเคยเจอปัญหานี้นะครับ ก็เลยอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าบางทีการผสมยาหลายตัวก็ไม่ได้มีข้อดีนะครับ แต่ผมก็อยากจะพูดถึงข้อดีนะ <laughs> นะครับ การผสมยาพวกนี้มันลดต้นทุนลดค่าแรงจริง ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงจริง ลดเวลาในการพ่น ปฏิบัติการง่ายไม่ยุ่งยาก อันนี้ใช่ครับ อันนี้ใช่ แต่นะครับ ในทางทฤษฎีก็ยังมีข้อเสียอยู่ ก็คือถ้าผสมสารอะไรที่มากกว่าสองชนิดขึ้นไปปฏิกิริยาทางเคมีเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ยาบางตัวต่อต้านฤทธิ์กัน ยาบางตัวเสริมฤทธิ์กัน ยาบางตัวทำให้ประสิทธิภาพบางตัวลดลงนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรมวิชาการเกษตรได้เลยนะครับ ผมมีข้อมูลให้ทุกคนดูอยู่นะครับ ก็นี่คือสิ่งที่ผมตั้งใจอยากจะมาแชร์นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มั่นใจก็อยากแนะนำให้แยกแยกฉีดดีกว่า แต่ถ้าคนที่เก่งแล้วเขาก็จะผสมได้ หรือไม่มั่นใจก็หาร้านปุ๋ยร้านยาที่เขาชำนาญนะครับ เขาก็จะแนะนำเราได้ว่ายาตัวนี้นะครับ อาหารตัวนี้ไปด้วยกันได้ผสมอะไรอะไรบ้าง เขาจะมีความรู้ในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนเงินนะครับที่เราลงทุนไปเสียไปซื้อปุ๋ยซื้อยา ผมเองก็อยากให้ได้ประสิทธิภาพ ได้ประสิทธิผล ให้ใช้แล้วเห็นผลชัดเจน ให้มันคุ้มค่าเงินกับเราที่ซื้อมา นะครับผม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เกษตรกรทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางสวนนี้อยู่อินเตอร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะมีอะไรมาอัปเดตเกี่ยวกับการทำทุเรียนก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ